สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกชาว OXCAT NFT Pro วันนี้ผมโค้ชนนท์จะมาแนะนำวิธีการใช้ OX-BOT เบื้องต้นสำหรับสมาชิกใหม่ๆที่อยากจะเรียนรู้ในเบื้องต้น เราเข้าไปที่ลิงก์ของ OX-BOT จาก ผู้นำของเราหรือจาก upline ของเราให้เขาส่งลิงก์ให้เรา วิธีการก็คือเรากดเข้าไปที่ลิงก์ เมื่อเรากดเข้าไปที่ลิงก์แล้วจะปรากฏหน้าตาแบบนี้ นะครับให้เราไปที่แถบสีเขียวด้านล่างนะครับที่เขียนว่าแชทเรากดเข้าไปได้เลย นะครับก็จะมีแถบเมนูด้านล่าง มี Podcast มี Support มี DApp และด้านล่างสุดก็คือตัวของ OXCAT NFT Pro เราลองไปที่เมนู Podcast ก่อนเลย นะครับก็จะมีคลิปวิดีโอสั้นๆครับที่จะให้เราได้ศึกษาเรียนรู้ในเบื้องต้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบแห่งความสำเร็จการเข้าใจสกุลเงินดิจิตอลนะครับก็ตามนี้เลยเนาะจะเปิดกระเป๋า Binance ก็มีนะครับการจัดประชุมออนไลน์หรือออฟไลน์ นะครับยกตัวอย่างนะครับผมไปที่แป้นคีย์นะครับลองกดเข้าไปลองกดตัว TN แล้วก็ 01 นะครับแล้วก็กด Send นะครับเหมือน ในแอปไลน์ที่เราใช้กันปกตินะครับพอเรากด Send เข้าไปเห็นไหมครับก็จะมีพอดแคสต์ขึ้นมาให้เราเรียนรู้มากมายนะครับเราสามารถกดเข้าไปได้เลยเพราะตัวนี้จะไปเชื่อมกับตัวของ YouTube นะครับเรามาดูเมนูที่2นะครับเมนูที่2ก็คือตัวของ Support นะครับก็เพียงให้เรากด A แล้วก็ 01 นะครับก็จะมีรายการที่เราต้องการได้ดังที่เขียนไว้ในนี้เลยนะครับมาดูเมนูที่3ก็คือตัวของ DApp นะครับก็จะมีตั้งแต่กด M เพื่อที่ต้องการดาวน์โหลดกระเป๋า MetaMask นะครับเพื่อกด O ถ้าเราต้องการเชื่อมไปยังตัวของกระดาน Oxchain นะครับกด G เชื่อมไปยัง Oxgaming กด X เพื่อที่จะเชื่อมไปยัง OXCAT NFT Pro กด T เพื่อที่ต้องการจะเข้าห้องประชุม Telegram ของเรานะครับใครที่โหลด Telegram ไว้แล้วนะครับถ้าจำห้อง Success ไม่ได้เนี่ยก็สามารถกดตัวนี้เข้าไปได้เลย นะครับและนะครับกด OX เพื่อที่จะเชื่อมไปยังกระเป๋า OX Wallet นะครับเรามาดูเมนูสุดท้ายก็คือเมนูที่เป็น OXCAT NFT Pro ลองกดเข้าไปครับนะครับก็จะมีนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องเหรียญอันนี้เหมาะสำหรับสมาชิกใหม่มากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นคำถามที่ว่า OXCAT NFT Pro คืออะไรแผนรายได้เป็นแบบไหนระบบและวิธีการลงทะเบียนนะครับการติดตั้งกระเป๋า MetaMask นะครับการ swap เหรียญนะครับการสมัคร NFT Pro นะครับการกดเข้าร่วมประชุม นะครับอันนี้ก็เป็นเบื้องต้นนะครับถ้าเราสนใจเมนูไหนก็ไปที่แป้นคีย์นะครับแล้วก็กด นะครับ00หรือกดอาจจะกด01ดูก่อนก็ได้นะครับว่านะครับตัวของ OXCASH ของเราเนี่ยคืออะไรนะครับแล้วก็กด02 03ดูไปทีละหัวข้อเลยครับสำหรับคนใหม่ๆก็อาจจะยังมีข้อสงสัยอีกมากมายนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาร่วมฟังในวันนี้ครับขอบคุณครับ